ดูแล้วซื้อเป็น หกสิบ วิกับเอลำปาง สวัสดีครับ
พระพุทโธคุณแม่บุญเรือนปี สองสี่เก้าเก้า พิมพ์หน้าเอียงไหลลู่นะครับ เนื่องจากใบหน้านะครับนะจะเอียงมาทางขวาเล็กน้อย ใบหน้าเอียงมาทางขวามือเรา ตาขวาจะขีดยาวมาด้านหลังนะครับ นูนขีดยาวมาด้านหลัง ตรงข้ามแก้มตรงนี้จะมีลักษณะรอยนูน จะเห็นเป็นลักษณะรอยนูนขึ้นมา สังเกตฐานบัวนะครับ ฝั่งซ้ายจะกลมใหญ่ ค่อยๆเล็กลงเล็กลงมาทางขวามือเรา ฝั่งซ้ายจะกลมใหญ่ก่อน แล้วค่อยๆลดเล็กลงมา พลิกด้านหลังมา ตรงยันตรงนี้ครับ จะเป็นลักษณะเม็ดกลม กลมรีนะครับ เป็นแนวคว่ำนะครับนะ ขอบข้างก็จะเป็นลักษณะเรียบๆ แน่นตึง ต้องเรียบและแน่นตึง บางองค์ปรากฏเห็นเป็นลักษณะรอยเส้นตัดนี่ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะรอยปาด ปาดจากแม่พิมพ์นะครับ ใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเรือใบนะครับนะ หนาข้างขวา บางซ้าย ใครมีผมยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับ